ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสองฝั่งไทยเราวันนี้มาพบพ่อกับคลิปบ่าวอ็อดสังคม วันนี้บ่าวอ็อดสังคมจะพามา รับรถครับ วันนี้มากับน้องใบหม่อน นี่บ่าวอ็อดมาเอารถ มารับรถครับนี่เรามาเบิ่งรถ อันนี้เป็นรถของเพื่อนนะครับ นี่เป็นรถของเพื่อนสี่ประตูคือกันแต่ว่าของบ่าวอ็อดยังบ่ทันมาเทื่อ เขาพระเจ้าไปเติมน้ำมันครับ พระเจ้าไปเติมน้ำมันเป็นเป็น อีสุสี่ประตูโอมาแล้วครับรถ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  เดี๋ยวเราจะไปพาไปรีวิวเบิ่งในรถกันครับว่าสี่ประตูของบ่าวอ็อดเป็นจังไง ว่ามันงามมันสวยขนาดไหนครับ เราจะพามารีวิว มารีวิวเบิร์ดรถครับเบิ่ง เดี๋ยวเรา ไป เราจะไปชมกันครับพอดีรถเข้ามาพอดี ไฮแลนเดอร์สี่ประตูสีขาวมุก เป็นตัว Z สวย ใส่เกิบก่อนใบหมอนไปเดี๋ยวเราจะพาน้องใบหมอนสวัสดีจ้าก่อนเร็วเร็วเร็วสวัสดีจ้าเราไปจะพาพาไปเบิ่งรถเนาะ เบิ่งรถไปกับน้องใบหมอนบ่ จ้าไปไป เดี๋ยวเราจะพาไปชมซิล เพื่อนพามาน้องตั้มเพราะว่าวันนี้เราจะออกช่อง YouTube บ่าวอ็อดสังคม ติดตามกดไลค์กดแชร์นี่ครับเป็นรถของบ่าวอ็อด ที่ว่าบ่าวอ็อดมา มาดูรีวิวในรถกันครับว่ามันสวยขนาดไหน ความงามเนาะโอ้วันนี้เราจะมารีวิว รอบคันเป็นสี่ประตูบ่าวอ็อดสังคมตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย เพราะว่าเรา ดูแล้วก็เอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับครับสวัสดีครับ